จุดเทียนทองส่องสว่างกลางดวงจิต นำเหนือทิศศีลวัตธรรมองค์สัมมา น้อมบูชา
มินา สการเรนะ ทังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนะ ทังสังฆังอภิปูชยามา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมยัญชนะ สัมปันนัง สารีนัง ภูชนานัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเช มา ตั้งอกตั้งใจถวายภัตตาหาร มายังพันเต ภัตตานิ สัปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมา ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร กับทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับและยา หารของข้าพเจ้า ด้วยเถิด
สาธุ ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปกัปปติ ปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระ เวนะสัทธาโส ทีภวันตุเต
คันท่านห้องไม่ก็เอาเก้าอี้ไปนั่งเสียงก่อนก็ได้ครับมันเย็นๆก่อน นั่งก็จะรู้สึกว่าที่ว่าดีๆเอาพัดลมมาเสริมๆเลย เปิดบริการทำบุญให้กับพี่น้อง ได้ทานนะครับได้ทาน ราสุธรรมบ้านบึงขวาง100 บาท คุณพ่อเปียนช่องงามบ้านบึงขวาง100 บาทครับอนุโมทนาบุญด้วย วันนี้ยินดีต้อนรับนะครับพี่น้องสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่านนะครับบ้านหัวเข่าบ้าน
หลวงครูบ่ได้ลง มันบ่ชัดก็เลยบ่ลง ครับ มื้อนั้นบ่ได้เอาตัวนี้ไป
ยังไง นะครับสำหรับกองทุนรวมไทย นะครับที่พี่น้องได้มอบไปนี้ ก็มีสถานการณ์นะครับเกี่ยวกับ พี่น้องนะครับที่อยู่ประเทศเราใกล้เคียงเรานะครับเรามีการประทุขึ้นมาอีกแล้วก็ พี่น้องที่มาอยู่ ย้ายอพยพมา อพยพกลับไป ด้วยนะครับเพราะว่า จะได้เอาเข้าไปที่ประชุมนะครับอย่าง
<laughs> แก๊งบ้านหัวเขา
กรณีเพลิงไหม้เสียหายหรือสิ้นเชิง นะครับจะเป็นบ้านเรือน นะครับก็อาจจะต้องช่วยเหลือมานะครับกองทุนรวมไทยก็